มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ มาพบกับพลอยใสอีกแล้วนะ วันนี้นะพลอยใสเลือกห้องเกมนี้นะคะ ห้องเกม PG นะ อัญมณีห้วงกาแล็กซี่นะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะพลอยใสเป็นหวัดนิดนึงนะ แต่ก็อยากจะมาลองลุ้นลองเสี่ยงดูนะ ว่าวันนี้เราปั่นสล็อตมันจะเป็นยังไง ไปเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวรอบนี้พลอยใสขอปรับเบ็ดขึ้นไปเป็น สิบ บาทนะคะ แรกๆจะเป็นยังไงตอนนี้เรามีทุนอยู่ ห้าพันสองร้อย นะคะ ปั่นออโต้ไปสิบรอบก่อนนะ จะเป็นยังไงนะคะ มาลุ้นกัน โอเค ห้องนี้ดูแบบ ดูเป็นกาแล็กซี่ดี ดูเป็นแนวแนว โอเค ตอนนี้เราหมุนออโต้กันไปอยู่นะคะ เรามาช่วยลุ้นช่วยเชียร์ด้วยนะ โอเค กับทุนที่ห้าพันสองนะว่าเราจะบวกไปเท่าไหร่นะคะ หรือว่าจะได้ไปเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวมารอลุ้นตอนสุดท้ายดูนะคะ สิบรอบหมุนไปแล้ว โอเค ปรับลงก่อนนะ ปรับลงก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้มาเดี๋ยวมันจะเสียดาย อีกสิบนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงก่อนนะคะ ยังไม่เข้าเท่าไหร่เลย ดีแล้วรอบนี้ไม่เข้าเท่าไหร่ที่เราปรับเบ็ดลงนะ โอเค ได้อยู่ อีกสี่รอบ อ่า ได้ได้ได้มา ยังไง ยังไง คูณหนึ่ง หนึ่งครับ หนึ่งครั้ง โอเค หมุนไปเลย จะเป็นยังไง รางวัลรวม สี่สิบเก้าบาทหกสิบสตางค์ ก็ได้อยู่ เพราะว่าเราปรับเบ็ดน้อยเนาะ มันก็จะได้คูณน้อยหน่อย โอเค ได้มาแปดสิบ สำหรับวันนี้พลอยใส่เล่นของเว็บเบ็ดคลิกรอยัลนะคะ ใครอยากเล่นก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะคะ ในลิงก์ด้านล่างที่พลอยใส่แปะไว้ให้นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นของเบ็ดคลิกรอยัลนะคะ พลอยใส่ฝากโปรโมชั่นด้วย สมัครสมาชิกใหม่รับเครดิตฟรี ห้าสิบ บาทนะคะ โอ้โห สวยงาม ร้อยหกสิบแปดบาทมาแล้ว ได้เพิ่มขึ้นแล้ว ต่อไปต่อไป ต่อไป ใครสนใจเล่นเว็บเดียวกับพลอยใสนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ กดลิงก์ด้านล่าง ที่พลอยใสแปะไว้ให้นะคะ เว็บที่มีความมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบของเราก็เป็นระบบฝากถอนออโต้นะคะ มีแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเครดิตฟรี ห้าสิบ บาท หมุนต่อเบ็ดห้าบาทอีกสักสิบรอบนะคะ มาลุ้นดู ก็ถือว่าได้นะ ได้เห็นเล็กน้อยนิดหน่อยเพราะเราลงทุนน้อยไง มารอบสุดท้าย ไม่เข้าเลย แสดงว่ารอบนี้ยังไม่มา เดี๋ยวเราลองปรับเบทขึ้นไปอีกหกสิบบาทนะคะ อีกสิบรอบนะ ไม่เข้าเลยอ่ะ สามรอบแล้ว โอ้จะไม่เข้าไม่ได้นะ จะไม่เข้าเลยไม่ได้นะ จะไม่เข้าเลยจริงเหรอ จะไม่เข้าเลยจริงๆเหรอ จะไม่มาเลยจริงๆเหรอ สิบรอบได้มาสองรอบเองเหรอ ไม่น่ารักเลยนะ มาอีก ต่อสิ เข้าต่อให้หน่อย เข้าต่อให้หน่อย โอเค รอบนี้สงสัยต้องปรับลงแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวมันจะขาดทุนกันไปใหญ่นะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้นะ เดี๋ยวรอบนี้เราเอาสักสามสิบรอบไปเลยนะคะ ยังไงมาลุ้นกัน มาลุ้นกัน มาลุ้นกันค่ะ สามสิบรอบไปเลยนะ อ่า ต่อไปยาวๆเลยนะ ยาวๆเลยนะ ทำไมไม่เข้าเลยล่ะรอบหลังๆเนี่ย ไม่มาเลยเหรอ นี่ห้องนี้จะไม่น่ารักกับเราเลยเหรอ ไม่มาจริงเหรอ ไปอยู่ไหนมา อยู่ไกลกันเกินไปเหรอกาแล็กซี่ มา มาอีก มา หมุนซ้ำไปหมุนไป ให้มันได้หน่อย ให้มันได้หน่อย อย่าให้ต้องลุ้นมากกว่านี้ หมุนอีก ได้อีก ต่อเลย ยาวๆไป ยาวอีก มา ค่อยน่ารักขึ้นมาหน่อย ก็น่ารักอยู่ นิดนึง น่ารักนิดเดียวไม่น่ารักมากเท่าไหร่ โอเค น่ารักอยู่ มิกะ อ่า สวยอยู่นะ สามร้อยบาท โอเค เธอน่ารักกับเราอยู่ เธอน่ารักกับเราอยู่ โอเค หมุนต่อค่ะ ต่อไปอีกนะ โอเค เธอน่ารักกับเราอยู่ เมื่อกี้ที่เราพูดไปเราล้อเล่น เราล้อเล่นนะ เราล้อเล่น เธอน่ารักมาก เธอน่ารักจริงๆ น่ารัก น่ารักสุดๆไปเลย น่ารักที่สุด น่ารัก น่ารักที่สุด โอเค หมุนต่อไปยาวๆเลยค่ะ หมุนต่อไป ต่อไปอีก เธอน่ารักอยู่ โอเค มา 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 หกร้อยสามสิบสองบาท ได้นะ ได้นะ โอเคอยู่นะ โอเคค่ะ ตอนนี้ถือว่ากำไรนะ เดี๋ยวจะหมุนอีกห้ารอบหมุนเอง กำไรอยู่นะคะ เราได้กำไรอยู่ ถ้าได้กำไรแล้วเราต้องหยุดไปก่อนนะ เราต้องหยุดก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะขาดทุนนะ ถ้าเรารู้ว่าเรากำไรแล้วเราต้องหยุดไปก่อนนะคะ โอเค ถ้างั้นตอนนี้เราก็สวยงามอยู่นะ เราได้กำไรมาแล้วนะ ถ้างั้น โอเค รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย สุดท้ายจริงๆ สุดท้ายจริงๆ โอเคค่ะ ถือว่าเกมนี้น่ารักกับเราอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สมัครสมาชิกรับเครดิตฟรี ห้าสิบ บาทนะคะ กับ Betflix Royal นะคะ เว็บที่มีความมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆอีกเพียบเลยนะคะ พลอยใสฝากเอาไว้ด้วย รอติดตามพลอยใสคลิปหน้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย